นี่นำขบวนแหละ <laughs> มาแล้วครับตอนนี้ครับ ป้าละออนไปดูนกครับ กันแรกลงสีแม่ใจ ชนะโชติวัฒน์ครับผมนี่ทีม การแข่งขันซองนกนะฮะ สนามที่สามเริ่มเดินทางออกมาแล้วครับ กันแรก กันที่สองครับมาจากวัดศรีบุญชุมครับ ต้องขอขอบคุณพระครูประยุทธ์นะ สินสุนทรนี่ครับบ๊ายบายนะครับเร็วนี่โห กันที่สองนะครับและกันที่สามครับ แม่ใจห่างบ้านครับนี่กองทุนหมู่บ้านสวัสดีครับ นี่ออกเดินทางแล้วนะฮะ แล้วก็ท้ายขบวนเฮาเดี๋ยวเขาจะมี กลุ่มสังเกตการณ์จากหนองเล็งซ้าย เอฟ ซี ของเขานะฮะร่วม ร่วมขบวนตัวนะฮะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดในหนองเล็งซ้ายที่สำนักงานเขตธรรมสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายนี่ ทางหัวหน้าวราริชชัยสารนะฮะก็อยากจะให้เด็กๆดีอยู่ในพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะกลุ่มของหนองเล็งซ้าย เอฟ ซี ของเขาได้ร่วมกิจกรรมสังเกตการณ์ครั้งนี้ตัวนะเพื่อในอนาคต
ใส่ปีก
เขาจะมีการส่งเด็กๆมาฝึกอบรมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองซ้ายในเรื่องของการดูนกตัวนะฮะ
สีแดง เห็นไหมเป็นนกแล้ว กลม แล้วก็เดี๋ยวเขียน เขียนสีเข้าไปโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูเขียนว่านกกระจิบนกกระจิบมาเปิดดูแล้วก็ มาวาดในหนังสือให้มันเป็นนกกระจิบโอเคไหมครับ ไม่รู้จักนกอ่ะเดี๋ยวพี่พี่เขาจะบอก โอเคนะโอเคนะ เดี๋ยวเรามาวาดรูปแล้วมาทาสีที่นี่
นี่
นะครับเขียนวงกลมวงรีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม นะครับแล้วก็เขียนสีที่ปีกสีอะไรตาสีอะไรปากสีอะไรเดี๋ยวเรามา ทาสีแล้วก็วาดให้มันเป็นตัวนกที่นี่ นะครับโอเค
ป้า
เอาขึ้นรถ
โอเคครับ
ขึ้นไปแล้วห้ามเดินนะครับนั่งให้เรียบร้อยนะครับ
หัวหน้าครับคุณแหลมครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับผม ทั้งสองท่านเลยครับผม
นะครับ
<laughs> ครับผมก็เนื่องจากสองสนามที่ผ่านมานี่เขาบ่ได้ติดตามการแข่งขันมาเลยนะเขาอยากจะฮู้ตีมาตีไปตีจะมาถึงสนามที่สามณหนองเล็งซ้ายของเขานี่ทั้งสองท่านจะเป็น ผู้ที่รู้ข้อมูลมากที่สุดครับเพราะฉะนั้นใครที่มาติดตาม G.Folk Sport ในคลิปนี้ก็จะได้ย้อนเท้าความกันสักเล็กน้อยก่อนจะมาเริ่มกิจกรรมในวันนี้ด้วยกันครับสวัสดีครับทั้งสองครับสวัสดีครับคุณแหลม
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีหัวหน้าครับ
สวัสดี
ช่วยเล่าแบบคร่าวๆสักน้อยครับตีมาตีไปมาถึงสนามที่สามของเขาเนี่ยครับผม
เดี๋ยวให้ให้หัวหน้าเอเริ่มเล่าให้ฟังก่อนครับ
ครับเดี๋ยว
ได้ครับ อ่า
เอาข้าวกองทัพเดินด้วยท้องครับ
ครับผม
ที่มาที่ไปของกิจกรรมดูนกเนาะครับเนาะเนาะ จริงๆเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่เราทำมาก็คือว่า เขาต้องการที่จะนำพวกอุปกรณ์ที่เขาได้รับการสนับสนุนมานะครับจากกรมอุทยานเนี่ยมาใจประโยชน์เขาก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นซึ่ง เขาจะแข่งกันสามสนามนั่นคือว่า เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับเขาแข่งกันที่สนามก้อนพะเยานะครับแล้วเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเขาแข่งกันที่ สนามเขตห้าม ล่าสัตว์ป่าทับพญาล้อนะครับแล้วก็โบราณสถานที่อำเภอจุน นะฮะแล้วก็ เขาจะมาปิดสนามกันที่นี้นะครับโดยติดโดยโดยสนามที่นี้นะครับเขาก็มีความพิเศษคือว่าเขาจะทดลองนะครับในเรื่องของการที่จะ เพื่อที่จะทดลองในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยมีกิจกรรมดูนกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้ตัวนะครับเขาเลยมาทำเขาเลย ให้น้องๆที่เข้าแข่งขันเนี่ยนะครับเอาใจวิธีการคือนั่งรถเหมือนกับว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามานะครับถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาท่านก็จะได้นั่งรถแบบนี้แหละและท่านก็จะได้ชมบรรยากาศได้ชมนกแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นที่มาที่ไปคร่าวๆของวันนี้ครับ
ครับผมอ่า
ส่วนส่วนของละอ่อนเนี่ยนะครับที่ที่เขาพยายามที่จะมาจัดกิจกรรมเหล่านี้เพื่อที่จะ
ครับ
สอดแทรกเรื่องของ การศึกษาระบบนิเวศของในแต่ละพื้นที่ให้ละอ่อนได้เข้าใจครับโดยใช้กิจกรรมดูนกเนี่ยเป็นสื่อเนาะเพราะฉะนั้นปุ๊บเราเราคาดว่าคาดหวังว่า ไอ้กิจกรรมเหล่านี้มันจะทำให้ ละอ่อนเกิดสำนึกที่ดีในการดูแลรักษาป่าซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญของแหล่งที่อยู่อาศัยของนกเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเรามองว่าไอ้กิจกรรมเหล่านี้มันมันจะต้องมีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนเข้ามาช่วยกันสนับสนุนเพื่อให้มันเกิดนะครับแต่ละพื้นที่มีลักษณะต่างกันนะครับหนองเล็งทรายมีลักษณะเด่นก็คือเป็นพื้นที่ที่เราจะดูนกน้ำนะครับหนองเล็งทรายเป็นพื้นที่ อพยพของนกน้ำ ในหลายประเทศมาพักอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นจึงเป็นเป็นแหล่งดูนกสำคัญเพราะฉะนั้นสนามของหนองเล็งทรายจึงเป็นสนามที่สำคัญนะครับในสองสนามเราเราจะเห็นนกน้ำน้อยมากนะครับแต่เราคาดว่าสนามเนี่ย ละอ่อนจะเห็นนกน้ำเนี่ยจำนวนหนึ่งทีเดียวนะครับ
ครับผมอ่าวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตป้าละออนหนองเล็งทราย เอฟ ซี มาช่วยสังเกตการณ์ร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับผมฝากคือคุณแหลมช่วยสอนละออนด้วยนะครับผมความรู้ถ่ายทอดความรู้แล้วก็หัวหน้าด้วยนะครับผม
กำลังสอนกันวาดรูปสิทธิเลยครับ
โอเคครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
อ้าวเด็กๆถือไว้
อ่าขอบคุณพี่เสมครับ เดี๋ยวผม
เฮ้ยนั่งลงนั่งลงไม่ไม่ยืนครับนั่งลง
นั่งตุ้ยละออนเดี๋ยวคุณตั้งหลังครับครับ อ่าเดี๋ยวครูอยู่ด้านหลังด้วย
อ่าอ่า
อ่าขยับขยับให้ครูหน่อย
ขอซุ่มคอยเนาะ
อ่าครูขอขึ้นตรงนี้
มันอ่านที่ไหนของเรานี่
อ่าการ
หนึ่งอ่ะปิดล่าล่าถอยก่อนล่าถอยก่อน
โจทย์ โจทย์อ่ะเอ่อสเปนขยับให้ครูคุณนั่ง
เอาเลย
ไหน เมื่อกี้คุณครูแหลมให้โจทย์อะไรพวกเราบ้าง
เอาพี่แสงเอาพี่แสง
ฮะ วาดรูป ให้จำ ลักษณะนกที่เราเห็น ที่เราประทับใจว่ามีลักษณะยังไงแล้วเดี๋ยวมาวาดลงในกระดาษ โอเคไหม อ่า ถ้าพร้อมแล้วเราขอ หนองเลงไซสู้สักหน่อยนะหนึ่งสองสามห้ามเจ็บห้ามตายนะ เป็นคอนเซปต์ของเราละพร้อมหนึ่งสองสาม โอเค แต่ส่องนกห้ามใช้เสียงดังอย่างนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณหัวหน้าวาราริศด้วยวันนี้นี่ครับนั่งไปกับเด็กๆด้วย
เข้ากินละผม
<laughs>
ใช่
โอ้ผมไม่ได้